สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายสมเกียรติ โรจนวรกมลได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ดังนี้ครับ ศรัทธาและความเชื่อมั่นในองค์พญานาคถูกขวางโดยเส้นบางๆขวางกั้นไว้ เส้นบางๆเส้นนี้คือจิตที่ลังเลสงสัย หากวันใดถูกลบล้างด้วย จิตที่ไม่ลังเลสงสัย คำว่าศรัทธาและความเชื่อมั่น จะเข้ามารวมกันจนก่อให้เกิด ปัสสาทะ เป็น มโนยิทธิ แห่งฌานคืออิทธิฤทธิ์ของพ่อปู่ปริจิตตนคราช พ่อปู่จะแสดงพลังแห่งอิทธิฤทธิ์และบุญญฤทธิ์ที่จะช่วยเหลือผู้ทุกข์ร้อนที่มากราบไหว้ เรียกว่าสร้างบารมีแห่งนคราชเจ้า อีกประการหนึ่ง ตำแหน่งฮวงจุ้ยอันเป็นที่ตั้งองค์ปู่นั้น การบูชาและการรำภูไทยของชาวกกอกที่ปรากฏ ก็เป็นพิธีการหนึ่งเพื่อปลุกให้พ่อปู่ ท่านลืมตาตื่นขึ้นมาจากการจำศีล ในวันวิสาขบูชาที่จะถึงนี้เพื่อแสดง กฤษดาอภินิหาร อวดลูกหลานชาวภาคอีสาน และคนทั่วโลกเพื่อให้เป็นปฐมบทหรือเป็นบทความในตำนานหนึ่ง ที่ได้ขอบันทึกไว้บัดนี้พ่อปู่ได้ตื่นจาก จำศีลแล้ว เมื่อวันที่ 9 เมษายน เวลา 18 นาฬิกาเพื่อสร้างทานบารมีปล.โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ ลองมาฟังความคิดเห็นจากแฟนคลับของลุงพลและทนายสมเกียรตินะครับคนแรกบอกว่า รูปที่เห็นตอนแรกรูปใหญ่กว่านี้นะคะทนายดูตอนแดกเดอร์ไลฟ์สด ท่านแผ่ช่วงตอนหัวถึงลำคอใหญ่มากรูปทนายเอามาคือช่วงท้ายก่อนที่ปู่จะหายไปถัดมานะครับบอกว่า ยืนยันด้วยเรื่องจริงจ้าเพราะดู YouTube ไลฟ์สดอยู่ แอดเจกำลังตะโกนดูคลิปแดกเดอร์ชัดที่สุด ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นใครไม่เชื่อแต่ป้าเชื่อเป็นครั้งแรกในชีวิต ถึงอยู่คนละจังหวัด แต่เหมือนอยู่ในเหตุการณ์จริง องค์ปู่มีจริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บ้านกกอกมีจริง ถัดมานะครับบอกว่าศรัทธาพญานาคค่ะ ชื่นชมคนดี ไม่ซ้ำเติมคนหลงผิด และกลับตัว สุภาษิตที่ว่าคนล้มอย่าข้าม ถัดมานะครับบอกว่า สาธุเชื่อมั่นและศรัทธาเสมอมา และจะมีตลอดไป ด้วยจิตด้วยใจค่ะ ดีใจที่ได้ส่งปัจจัยร่วมสร้าง
ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ข้อความซึ่งมีบทความที่ชื่อว่า คำถามที่ต้องการคำตอบ ซึ่งมีข้อความเกี่ยวกับลุงพล คลิปนี้เป็นตอนที่2นะครับ ลองมาฟังเนื้อหากันครับ คำถามที่คาใจคือลุงพลจะติดคุกไหม ทนายขอตอบว่าคดีบุกรุกแผ้วถางป่า ถ้าสู้คดีมีโอกาสชนะคดีได้ ส่วนคดีครอบครองไม้มะค่าแต้ เท่าที่จำได้เคยมีคำพิพากษาฎีกายกฟ้อง ไม้ลื่นไหลมาจากภูเขามาเอง ส่วนคดีตัดไม้อาราง เคยมีฎีกาตัดไม้ในวัด โดยเข้าใจว่าตัดได้ ก็ยังผิด แต่ทั้ง3คดีเอาไปเปรียบเทียบกับคดีตายายเก็บเห็ดไม่ได้ เพราะความจริงทั้งตาและยายตัดไม้แผ้วถางป่าหลายไร่ แต่อ้างว่าไปเก็บเห็ด จึงถูกศาลพิพากษาลงโทษ ทั้ง3คดีทุกคนที่ดูคลิปหรือเฝ้าติดตามคดีลุงพลมาตั้งแต่ต้น เห็นว่าลุงพลและเหล่ายูทูบเบอร์และช่างพง หลงข้อเท็จจริง ไม่รู้ว่าที่ตรงนั้นอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ และไม้ที่ครอบครองหรือที่ตัดไม่ได้เป็นไม้หวงห้าม เรียกว่าทำผิดด้วยความใสซื่อแบบชาวบ้าน ทนายเชื่อว่า อย่างมากก็ปรับ คงไม่ถึงติดคุกติดตารางอย่างแน่นอน ส่วนคดีไฮไลท์ของลุงพลคือคดีฆ่าน้องชมพู่ เวลานี้ถ้าจะถูกลืมไปแล้ว และลุงพลไม่ได้ฆ่าแน่นอน อากาศและความร้อนเป็นคนฆ่าน้อง อันเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายโดยไม่เจตนา แต่ถ้าจะขุดคดีกันจริงๆว่าทำไมอากาศและความร้อนจึงฆ่าน้องชมพู่ได้ ขุดไม่ยาก แต่ไม่อยากขุด ถ้าจะขุดต้องย้ายตำรวจสภ.กกตูมหลายคนก่อน แถมทนายพูดแบบไม่โม้ วันที่ 11 พฤษภาคม 2564 ทนายดันรู้ด้วยว่าน้องแต่งกายก่อนตายด้วยชุดอะไร แต่ไม่ใช่ชุดที่ พบศพแน่นอน ดังนั้น ใครที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่อยาก ฟื้นฝอย หาตะเข็บ ก็ นิ่งๆไว้ อย่าพูดหรือเอ่ยอะไรออกมา เดี๋ยวจะเข้าตัว ไม่เชื่อกรรมเวรก็เชื่อทนายเถอะ หรือถ้าไม่เชื่อทนายก็เชื่อสุภาษิตโบราณที่ว่า พูดไปสองไผ่เบี้ย นิ่งเสียตำลึงทอง ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล เสาร์ที่ 10 เมษายน 2564 ป่าตอง โดนโควิด -19 ทำฉิบหายอีกแล้ว ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับลุงพลดังนี้ครับ คำถามที่ต้องการคำตอบ มีคนถามทนายว่าวันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมา ลุงพล ไปที่ตำรวจป่าไม้ ปทส.โดยข้อหาอะไรกันแน่ คำถามนี้จริงๆต้องถามท่านทนายสมเกียรติโดยตรง แต่เมื่อเป็นคำถามที่ถูกนำมาถามทนาย ทนายก็ขออนุญาตตอบตามที่เข้าใจ แต่จะให้ชัวร์ต้องถามทนายสมเกียรตินะครับ เวลานี้เท่าที่ยืนยันได้ ลุงพลตกเป็นผู้ต้องหา 3 คดี คดีแรก บุกรุกแผ้วถางป่า บนที่ดินประมาณ 2 งาน คดีที่ 2 ครอบครองไม้มะค่าแต้ เข้าใจว่าเป็นไม้ตะเคียน ซึ่ง เป็นไม้หวงห้ามประเภทก คดีที่ 3 ทำไม้ วงเล็บตัดไม้ อาราง ซึ่งเป็นไม้หวงห้ามประเภทกเช่นกัน เท่าที่ทราบจากข่าว คดีบุกรุกแผ้วถางป่า ที่มีการแจ้งความที่สภ.กกตูม วันที่ตำรวจหลายนายไปที่บ้านกกอก และเชิญลุงพลไปที่สภ.กกตูม ต้องประกันตัวในวงเงิน 100,000 บาท คดีที่ 2 คดีครอบครองไม้มะค่าแต้ ไม้ถูกยึดเป็นของกลางแล้ว คดีนี้ไม่มีการโอนคดีมาที่ปทส.ทางสภ.กกตูมเป็นผู้ดำเนินคดีเอง และคดีที่ 3 ตัดไม้อาราง ได้โอนคดีมาที่ปทส.แล้ว ดังนั้น 2 ใน 3 ของคดี คือคดีบุกรุกแผ้วถางป่า และคดีตัดไม้อาราง จึงถูกโอนมาที่ปทส.แล้ว และวันที่ 8 ทางปทส.ได้แจ้งการรับโอนคดี สำนวนคดีให้ลุงพลทราบ ส่วนช่างพงถูกดำเนินคดีเพียงคดีเดียว คือร่วมกันทำไม้ ตัดไม้ อาราง โดยลุงพลและช่างพง เป็นผู้ต้องหาร่วมกันในคดีตัดไม้อาราง วันที่ 8 ที่ปทศ.ทนายไม่ทราบว่าทางตำรวจได้มีการสอบคำให้การของลุงพลเพิ่มเติมหรือไม่ ส่วนช่างพงถูกสอบคำให้การ ในฐานะผู้ต้องหาแล้ว แต่ช่างพงจะให้การอย่างไรไม่ทราบได้ คำถามต่อมา หลังจากนี้คดีจะเดินอย่างไร ทนายขอตอบว่า ตำรวจจะรวบรวมพยานหลักฐานและคำให้การของฝ่ายผู้เสียหายคือป่าไม้ และคำให้การของฝ่ายผู้ต้องหา ลุงพลและช่างพง เพื่อสรุปความเห็นควรสั่งฟ้องหรือควรสั่งไม่ฟ้อง วงเล็บโอกาสสั่งไม่ฟ้องแทบมองไม่เห็น และเสนอความเห็นให้พนักงานอัยการพิจารณา ถ้าอัยการ เห็นชอบคำสั่งฟ้องของทางตำรวจปทศ.อัยการก็จะส่งฟ้องต่อศาลต่อไป เท่าที่ทราบอาจมีการออกหมายเรียกผู้ต้องหาเพิ่ม ถ้ามีการออกหมายเรียกผู้ต้องหาเพิ่ม ก็ต้องรอให้การสอบสวนผู้ต้องหาครบทุกคนก่อนมีคำสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้อง